สวัสดีค่ะ หนูเล็กกากานะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านแต่ก็มีถ่ายงานนิดหน่อยนะคะ วันนี้คืออยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ช่วงโควิดแบบเนี้ยทุกคนก็แบบมีปัญหามีภาระกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้อยากให้สู้ๆนะคะ
พี่หนูเล็กอิจฉามากเลยอ่ะอยากได้แบบนี้อ่ะทำ
อยากได้อะไรอยากได้รถเหรอ
อยากได้รถใช่
โหน้อง
สวยมาก
คือมันไม่ได้ง่ายเลยนะพี่จะบอกว่าแบบ กว่าเราจะได้ทุกวันนี้มันไม่ได้ง่ายจริงๆพี่อยู่วงการมา15ปีนะ14-15ปีแต่ไม่มีใครรู้ว่าพี่ก็แบบทำธุรกิจขายทุกอย่างเลยนะแล้วกว่าจะได้ทุกวันนี้มันเหนื่อยมันลำบากมากน้องพี่ต้องบอกก่อนคือเอาหลักๆเลยอันนี้แนะนำเลยนะอยากให้ทุกคนเนี่ย รู้จัก แบบ เขาเรียกอะไรอะหาเงินไม่ใช่แบบหาเงินแค่ทางเดียวพี่จะบอกว่าถ้าหากว่าหาทางเดียวอะยังไงก็ได้อยู่แค่นั้นแต่ถ้าเรามีหลายทางเข้ามาถึงจะทางนี้นิดหน่อยทางนั้นนิดหน่อยรวมกันแล้วมันจะได้เยอะนะคะทุกคนแล้วกว่าจะได้ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ปี2ปีมันเป็น10ปีมันแบบโอ้มันนานแล้วอะแต่ไม่เคยมีใครรู้แล้วก็ไม่เคยบอกใครวันนี้ไม่ได้จะมาอวดหรือว่าจะอะไรนะคะก็คืออยากจะแบบเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยากให้ทุกคนฮึดสู้ว่าเฮ้ยอีหนูเล็กเด็กบ้านนอกคนเนี้ยมันก็สามารถมีแบบนี้มีแบบที่ทุกคนมีได้แล้วก็วันหนึ่งอ่ะ หนูเล็กทำได้คุณก็ทำได้นะคะกำลังใจนะทุกคนต้องสู้แล้วก็คือโอ้โหทุกวันนี้มันเหนื่อยมัน
อ้าวใครอ่ะพี่
เจ้าของสิเหี้ยรอทำไมล่ะไปแล้ววิ่งใช่